เทศบาลตำบลสันโป่ง ขอนำเสนอวิดีทัศน์แนะนำเทศบาลและผลงานประจำปี คำขวัญประจำตำบล จอมแตงเสียดฟ้า น้ำหลงงามตา ไร่นาสวนเกษตร มะเขือเทศลือเลื่อง ถั่วเหลืองพันธุ์ดี นามนี้คือสันโป่ง ข้อมูลทั่วไป เทศบาลตำบลสันโป่ง มีสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ สองร้อย หมู่ที่ สาม ตำบลสันโป่ง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่ริมประมาณ สี่ กิโลเมตร ห่างจากศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ ระยะทางประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ อาณาเขตติดต่อโดยรอบ ทิศเหนือติดกับตำบลขี้เหล็ก ทิศใต้ติดกับตำบลริมเหนือ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอสันทราย ทิศตะวันตกติดกับตำบลห้วยทราย เขตรับผิดชอบครอบคลุม สิบเอ็ด หมู่บ้าน แยกเป็นจำนวน สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครัวเรือน และจำนวนประชากร หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบสี่ ราย โดยมีนายเดชาวัฒน์ เอสันเทีย เป็นกำนันตำบลสันโป่ง คณะผู้บริหารเทศบาล นำโดยนายสมเด็จเอสันเทีย นายกเทศมนตรีตำบลสันโป่ง นายสมเพชรมูลเมฆ รองนายกเทศมนตรี นายจันแก้วชาปิน รองนายกเทศมนตรี นายศรีทนสมอ่อน ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี และนางสาวพัชรินทร์ปิ่นคำ เลขานุการนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลตำบลสันโป่ง ประกอบด้วย นายสมพรโชติชอบ ประธานสภา นายบุญยิ่งมาเมือง รองประธานสภา และนางสมศรีปัญญาชัย เลขานุการสภา หัวหน้าส่วนราชการ มีนางพยอมสาสกุล ปลัดเทศบาลตำบลสันโป่ง พร้อมหัวหน้าส่วนราชการดังนี้ ภายใต้การบริหารงานเทศบาลของนายสมเด็จเอสันเทีย นายกเทศมนตรีตำบลสันโป่ง มีวิสัยทัศน์ดังนี้ พัฒนาอย่างสมดุล ชุมชนน่าอยู่ ฟื้นฟูวัฒนธรรม น้อมนำประชาธิปไตย ภายใต้ธรรมาภิบาล การพัฒนาตามอำนาจหน้าที่ ตามยุทธศาสตร์ หก ด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน สอง ด้านเศรษฐกิจและสังคม สาม ด้านการเมืองและการบริหาร สี่ ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การรักษาความสงบเรียบร้อย ห้า ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม หก ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน สอง ด้านเศรษฐกิจและสังคม สาม ด้านการเมืองและการบริหาร สี่ ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การรักษาความสงบเรียบร้อย ห้า ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม หก ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เทศบาลตำบลสันโป่ง พร้อมยินดีให้บริการประชาชน และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมการนำเสนอค่ะ